เคสนี้เป็นเคสงานเหลา 3D Nose ที่ออกแบบตามโครงหน้าของคนไข้แต่ละเคสแบบ1ต่อ1 เคสนี้คนสวยของเรานะคะฐานจมูกเป็นคนที่มีความสวยอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงความโด่งระหว่างตั้งแต่หัวตาลงมาน้อยไปหน่อยนะคะ ซึ่งอาจจะแบนเลยก็ได้ หลังทำเสร็จทันทีค่ะแม่เอ๋ยด้านข้าง แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย slope ปลายพุ่ง เคสนี้คุณหมอก็ได้เหลาเพิ่มนะคะ ให้ดูมีมิติให้สันคมขึ้นโด่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปลายพุ่งสวยขึ้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการวางซิลิโคนก็วางอยู่ใต้เยื่อหุ้มจมูก ฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่า งานเหลาแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกคนเลย เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า คนไข้ขาคนไข้รู้จักไอดอลลี่ได้อย่างไรจ๊ะ
ทางเฟซบุ๊กเลยค่ะ
เฟซบุ๊กเนาะเห็นรีวิวใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
และเมื่อกี้ได้ดูกระจกแล้วทรงเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
ชอบมากเลยค่ะสวยโด่งขึ้นเยอะเลย
ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆเลย แล้วตอนทำเรารู้สึกกลัวไหมหรือเจ็บตอนไหนบ้าง
ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บเลยค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึงคุณหมอมือเบาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ใครอยากมีจมูกสวยๆ หน้าเปลี่ยนหน้าปังแบบนี้เข้ามาได้เลยที่ Idoli Clinic นะคะ